คลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม คนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ ทุย
นะครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมพี่น้องพ้องปายนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กันในเกม Last Island นะครับผมตอนนี้ก็ยิงคนอยู่นะครับผมเปิดคลิปมาก็ขอยิงเลยละกันนะครับผมโอเคอุ้ย แลกกันไปคนละเม็ดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพันยาแป๊บ ลุยเลยละกัน มึงก็มาดิโอ้โหสเปรย์เอ้า damage bug โอ้โห เกิน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ยิงไปเป็นแม็ก อุ้ยหลังเข้านะครับผมหลังเข้ามาดิก็มาดิครับก็มาดิ
นิ่มแบบเนี้ย
ไม่ขนานะครับผมบอกเลยว่าไม่ขนาผมนะครับผมพอดีว่าที่ว่าเปิดคลิปมาเลยต้องแบบมาโดยการยิงเลยก็เพราะว่าคนในแคนผมโดนกดนะครับผมเลยต้องมาช่วยคนในแคนนิดนึงนะครับผมเพราะว่า
คนหรือขี้กันวะ
ปกติผมไม่ได้ลงเซิร์ฟนี้นะเพราะว่าคนในแคนเรียกตัวมาผมก็เลยมาช่วยน้องๆในแคนหน่อยนะครับผมเพราะว่ากลัวคนในแคนจะสู้กันไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกับแคนอีกแคนหนึ่งเลยละกันนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมกำลังจะออกเซิร์ฟนะครับผมก็แอร์ก็ทำการตกมาพอดีนะครับผม
Okay.
ผมเลยจะต้องได้ช่วยคนใน clan ต่อนะครับผมโอเคตอนนี้รอง clan ผมก็นำทีมนะครับผมขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปกับรอง clan กันเลยละกันนะครับผมทุกคนโอเคตอนนี้เขาน่าจะตึงกันอยู่ข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเล่นจากข้างบนนะครับผมโอเค let's go เอาละฮะผมเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอจังหวะนะครับผมเพราะว่า มันมาเอากันหลายแคนมากนะผมแอร์อุ้ยรอยตีนขึ้นอุ้ยเอาเปิดเองก่อนนะเปิดก่อนนะเปิดก่อนนะล่วงดิล่วงดิ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมหยอทำไมหยอทำไมหยอ ก็ไม่เท่าไหร่เอ้ยจำ <laughs> คุณหลอนรอยตีนเอา อย่างลอกครับผมอุ้ยตกใจเมื่อกี้เห็นไอ้จำแม่ง เบอเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องมันเก็บของนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา รอจังหวะดีๆนะผมเพราะว่าแอร์นี้มันมาหลายแคนมากครับผมไม่ต่ำกว่า 2-3 แคนนะครับผมโอเคข้างหน้า ไบโอน่าจะนัวกันอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องระวังตัวด้วยนะ โอเคครับผมลองแคนผมสเปรย์เรียบร้อยนะเฮ้ยเจอคนข้างซ้ายป่ะโอเคเรียบร้อยครับผม ทิศทางลมเป็นของผมหมดเลยครับผมเพราะว่าผมอยู่ข้างบนนะคือแบบสบายๆนิ่มๆนะครับผมโอเค
ไม่ได้แดกกูหรอก
ผมว่าเข้าไปลุยบ้างดีกว่าว่ะเดี๋ยวเขาจะว่าเราลูกตุ๊ดว่ะโอเค อ้าวคนอยู่ข้างหน้าผมอีกคนหนึ่งได้เขาเหมือนเขายังไม่รู้ตัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปยิงเลยแล้วกันนะ ยิงคนในแคนกูเหรอมึงเรียบร้อยล่วงไปดิเฮ้ยโอ้โหตกใจรอยปืนโอ้ยจำเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> เดือดเลยอะผมบอกเลยเมื่อกี้มีเดือดอะเมื่อกี้มีเดือดเลยอะ โหเยอะนะครับผมบอกเลยว่าแอร์นี้น่าจะเดือดจัดเลยโอ้โหเหี้ยชุดไฮเลยเหรอ ได้อยู่เนี่ยดูของนี่โอ้โหดูปืนโอ้โหชุดไฮ จัดว่าได้นะครับผมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟป้องกันนะครับผมซึ่งของมันจะตกไม่หมดนะครับผม
Okay.
ผมไม่ค่อยชอบเล่นเซิร์ฟป้องกันเท่าไหร่เลยอะผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าของมันตกน้อยอะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออกไปลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่เราพันยาไปแล้วได้นิดนึงนะ โอเค น่าจะเคลียร์หมดหรือยังก็ไม่รู้นะครับผมทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแอร์นี้มันเป็นแอร์ที่เดือดมากนะครับผมบอกเลย โอเคเดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคบุญลือก็นำทีม2มาแล้วนะครับผมอ้าวเจอคนมาดิก็มาดิเฮ้ยเขาไม่รู้ตัวนะครับผมล่วงไปอีกหนึ่งนะครับผม
แล้ว
โอเคโอเคฮะ บุญลือนำทีมอ้าว <laughs> เกินจะมีมาปาดผมมาเกิน ไปจะเชื่อผมเหรอครับ บุญลือก็น่าจะนำทีมที่2มาแล้วนะครับผมเพราะว่าผมกับรองแคนนำทีมแรกมาแล้วผมแล้วก็เป็นทีมที่2นะครับผมเป็นของบุญลือนะ มากับมะนาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยต่อข้างในแอร์กันเลยแล้วกันนะครับผม ที่ทางนั้นเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยไอ้ลือล่วงอ้าว ไอ้ลือกับมะนาวล่วง ทำเหรอมาดิก็มาดิโอ้โหผมโคตรเบื่อเลยครับทุกคน damage มัน bug อะครับโอ้โหเลือดกูเหลือ15โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตั้งหลักก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมันมาเยอะแล้วโอ้โหหลบลูกกระสุนก่อน โอ้ยคีปาด ผมตกเครื่องร่อนตายยังไม่ยังหล่อเลยยิงไปกี่คิวแล้วเนี่ยโอ้โห ตายงงโง่ครับโอ้โหตกเครื่องร่อนนะครับน้องๆเกิน โอ้โห ท่อเลยอะตัวเครื่องร่อนนะ โอ้ เอิญอุตส่าห์เป็นราชา โอเคครับผมมาอีกรอบนึงครับผมเรากลับมาอีกรอบนึงครับผมหลังจากที่เขายิงกันที่แอร์เสร็จนะครับผมเกิดอีกรอบนะผมใช้ที่นอนเกิดอีกรอบนะเดี๋ยวเราลองไปเช็คของในแอร์นะครับผมว่ายังเหลือเศษซากอะไรให้เรากู้หรือเปล่านะครับผมคือเมื่อกี้ clan ผมตายหมดเลยนะเขามาเยอะนะครับผมทุกคนไม่ใช่มาแค่ clan เดียวก็คือมาหลาย clan มากครับผม คือชุดแรกที่ผมยิงไปทุกคนเห็นปะ ชุดนั้นน่ะคือแบบ clan แรกนะครับผมแล้วก็มี clan 2มาแล้วก็ clan 3มาตบนะครับผมน่าจะเป็น clan ที่3นะครับผมเป็น clan ของคนไทยได้ น่าจะได้แอร์ไปนะครับทุกคนดูดิผมก็มาทำการกู้ซากนะครับผมคือ โอ้โห เสียดายครับผมเมื่อกี้โอ้โหแม่งตกเครื่องร่อนตายเกิน มาอย่างราชาครับทุกคนคือแบบประเทศไทยใครได้หมดอะครับผมคือตายแบบ แทบร้องเลยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกู้ซากกันเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนว่าจะเหลืออะไรให้ผมกู้วะเนี่ยคือเมื่อกี้ทางผมก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะคือแบบของตกเกือบหมดเลยอะโอ้โห เกินไปเมื่อกี้แบบนัวเกินนะครับผมคือแบบแล้วผมตั้งสติไม่ทันไงเพราะมันเข้าจากหลายทางมากนะครับทุกคนเห็นปะหลังจากที่ผมยิงกับไอ้คนนั้นเสร็จไอ้คนที่ใช้อูซี่เห็นปะ แล้วอีกคนนึงก็มากันเต็มเลยอะลอยปืนขึ้นมารัวๆเลยผมก็ลอกเลยอะเมื่อกี้ผมใช้เครื่องร่อนปุ๊บเหวอเลยอะถ้าเมื่อกี้ผมมีชุบนะพวกมันอาจจะตายกันหมดก็ได้นะผม
No.
เพราะว่าน้องๆก็รู้อยู่แล้วว่าพี่โยหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมโหดูดิ เหลือแต่เศษซากวัฒนธรรมไว้ให้ผมดูครับผมคือกล่องครับผม ยังก็ไปรษณีย์ข้างบนมีศพปะไม่น่าจะมีแล้วนะครับทุกคนดูดิ โอ้โห คือจังหวะเมื่อกี้ไม่น่าพลาดตรงที่ตกเครื่องร่อนตายเลยครับผม มาอย่างหงครับผมตกอย่างหมาครับผมโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมทุกคนคือแบบอันนี้ถือว่าผมทำเต็มที่แล้วนะครับผมคือ โอ้เซ็งเลยว่ะผมโคตรเซ็งเลยเมื่อกี้คืออุตส่าห์แบ่งทีมมาเป็น2ทีมนะทีม1กับทีม2แต่ไม่เป็นไรครับผมทุกคนเราก็ยังสู้กันได้ต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ไปตามล่าหาคนต่อเลยแล้วกันนะผมว่าจะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าไอ้ลือมีปืนไหมเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ลูกสองน่าจะไม่มีปืนนะครับผม เดี๋ยวเราตี้กับลือก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบหลอนรอยตีนเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแคนเดียวกันหรือเปล่าก็หลอนเหมือนเก่า โอเคครับผมเดี๋ยวมันตี้ไม่ได้ลืมออกตี้ดิโอ้โห มันก็มีปืนนี่หว่า ผมตี้ลือไม่ได้โอ้ได้ละได้ละโอเคเรียบร้อยครับผมตี้กันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาคนยิงดูนะครับผมว่ายังจะเหลือคนให้ยิงหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ฮ่าเซ็งมากเลยอ่ะเป็นการเอาแอร์ครั้งแรกที่แบบโคตรเซ็งครับตกเครื่องร่อนตาย ยังกับบู้
What the fuck?
คิดว่าข้างหน้าน่าจะไม่มีคนแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะจบแอร์แล้วแต่ไม่แน่นะผมอาจจะมีอีกก็ได้นะผมเพราะต้องมีพวกเก็บซากบ้างดิวะผมว่า เสียดายครับทุกคนผมช้าไปนิดเดียวแล้วแบบจังหวะที่ว่าผมตกเครื่องร่อนปุ๊บคนในแคนผมร่วงหมดเลยนะตายกันหมดเลยอะมากัน4คน5คนแม่งร่วงกันหมดเลย โดนรวบอะครับทุกคน ผมเจอคนแล้วครับผมเห็นว่าข้างหน้าผมเลย255ที่255โอเคปะ ตอนนี้อยู่ SW แล้วโอเคเดี๋ยวเราตามเลยนะครับผมแข่นจัดครับผมผมต้องล่ามันให้ได้ครับผมอย่างน้อยผมต้องเอาของกลับบ้านให้ได้ครับผมเอาเซตคืนให้ได้สักเซต2เซตก็ยังดีครับผม เนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเลย เหมือนเขาจะไม่เห็นผมนะอุ๊ย เจ็บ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 โอ้โหเลือดเหลืองเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราพันยาก่อนแล้วเราก็ล่าเลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขามีกี่คนนะ ต้องเอาเซตคืนให้ได้นะผมบอกเลยว่า เสียดายอะเมื่อกี้ โอเคไล่ล่าต่อกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน เขาอยู่ข้างหน้าผมนะเขามีกัน2คนนะครับผม เดี๋ยวเราลองไล่นะครับผม ขอยิงระยะนี้เลยละกันนะครับผมทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ล่วงไปดีมึงโอ้ผมคิดว่าจะยิงไม่โดนนะสเปรย์ระยะไกลผมไม่ค่อยถนัดด้วยโอ้โหดูโอ้โหแล้ว damage ไม่ขึ้นอีกแล้ว3ช็อตเลยนะครับผมที่ผมยิง3ช็อตเลยนะครับผมที่ damage ไม่ขึ้นทุกคนเห็นว่าตั้งแต่ต้นคลิปจนแบบไปเอาแอร์แล้วก็มาตอนนี้ damage bug เกิน ผมไม่ได้อ้างนะครับผมทุกคนก็เห็นอยู่ว่า damage มัน bug ครับผมโอ้ ถ่อเลย นี่อย่างวะ เรียบร้อยครับผมร่วงหมดครับผมเป็นทางด้านไอ้มาร์คนะผมมาร์คในคนใน clan ผมก็ทำการยิงร่วงไปอีกคนนึงไปที่เรียบร้อยนะ อย่างน้อย EP นี้ผมก็ได้เซตคืน2เซตนะครับผมทุกคนคือก็เสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้คืนเหมือนกันนะผมแต่ก็ได้ยิงได้เซตจากตอนยิงมาช็อตแรกมาเยอะอยู่เหมือนกันพอตัวนะครับผมโอเคตัดภาพไปที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมก็ EP นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาขายขำนะครับผมขายขำนักบุญตกเครื่องร่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้นักบุญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย